เจอแล้วเด้อคุณยายหนึ่งดอกดอกบานๆเด้อปึ๊บปึ๊บปึ๊บมันแทงลึกโอ้ย
โอเค
สวยเลยนี่ก็เป็นเห็ดระโงกแล้วนี่เนาะคุณยายเนาะโอ้เป็นตะฟอนใส่ขนาดเลยเหลืองเต็มลานเลยนะคุณยายเนาะคัดสามดอกครับไปแบ่งขนมมันกินแล้วครับพี่น้องวันนี้สวัสดีครับสวัสดี
สวย
เอฟ ซี สวัสดีทุกท่านนะครับวันนี้มีนัดกับคุณยายละเวียงกับคุณยายติ๋มนะครับไปส่องเห็ดที่ฝั่งบ้านถาวรนะครับเดี๋ยวเข้าไปรับชมกันครับว่าวันนี้ผมยายละเวียงยายติ้มยายติ๋มจะได้เห็ดอะไรมากน้อยขนาดไหนนะครับขณะนี้เป็นเวลาตีสี่ครับกำลังรอแกอยู่นะครับชอบกดไลค์ใช่กดแชร์แล้วกดติดตามด้วยนะครับพี่น้องไปครับไปรับชมเจอเห็ดตะไคร้ดอกหนึ่งพี่น้องคุณยายยังอยู่ตรงนู้นเอาก่อนเลยเรา เห็ดตะไคร้ยักษ์เห็ดตะไคร้เห็ดตะไคร้หนึ่งดอกโอ้ยเดี๋ยวเละเดี๋ยวเละเดี๋ยวเละเห็ดตะไคร้สวยๆเลยพี่น้องฮาดเนี่ยสวยเลยเห็ดตะไคร้เราโตโตโตงามปะงามขนาดไปได้ดอกหนึ่งเห็ดตะไคร้เห็ดตะไคร้เห็ดของใครเห็ดของผมนี่แหละเหลียงเห็ดเหลียงเห็ดเหลียงเราก็เก็บไปกองไว้เอาไปกองไว้ตัดขาไม่ต้องแทงเอาอ่ะนู่นคุณยายเราเดินไปทางนู้นกันแล้วเห็ดเหลืองแล้วก็เก็บเห็ดเหลืองแล้วก็เก็บโอ้ยอันนี้เริ่มฉุแล้วมั้งเนี่ยเก็บเก็บเก็บมากองรวมกันไว้เห็ดเหลืองเห็ดเหลืองเห็ดเหลืองโอ้มากมากมากตัดขากันเด้อระโงกขาวครับไปเอาพี่ยายเอาไหนก่อน
นี่แหละ
อ๋ออ๋อไหนก็ได้อ๋อดีใจดีใจดีใจดอกนึงดีใจดีใจดีใจระโงกขาวดีใจดีใจ
จ้า
ในสามดอกสามดอกปึ๊บปึ๊บปึ๊บจะมันแทงลึก
โอ้ยนี่ไง มันยาวนี่
ครับโอ้ย
โอเค
สวยเลยสวยทั้งคนสวยทั้งเห็ดเลยครับ
สวย <laughs>
เห็ดก็สวยคนก็สวย
อ่าไป
มีระโงกขาวหนึ่งดอกพี่น้องคุณยายอยู่ไกลเราเราจะเก็บเอาเองเลยบาทนี้เจอแล้วเด้อคุณยายหนึ่งดอกดอกบานๆเด้อเห็ดระโงกขาวดอกบานหนึ่งดอกเจอแล้วเก็บแล้วด้วยเฮ้ยนี่อืมสวยเลยพี่น้องไปหาต่อไปเลยเฮ้าทั้งเห็ดตะไคร้เห็ดนี่เต็มเลยไปครับหาต่อเลยจะติมเอาเห็ดระโงกดอกนี้ก่อนพี่น้องนี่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 ดอกใหญ่มากเห็ดระโงกดอกนี้นี่นี่นี่ปาดปาดยายติ๋มมาแล้วยายติ๋มมาแล้วยายติ๋มมาแล้วลองปาดปาดปาดมามาเก็บเลยคุณยายมาเก็บมาเก็บมาเก็บเร็ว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  เก็บมาเก็บ โอ้ดีใจดีใจดีใจ เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้วเห็ดระโงกขาวดอกมันง่ายนะคุณยายเนาะ โอ้เท่าจานเลยโทษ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 ดีใจดีใจ ได้กับเขาแล้วได้กับเขาแล้ว
ได้ลูกควัน
อืมไปไปหาต่อไปเลย โอ้ดูดูดอกนี้นี่นี่นี่ เอออยู่ตรงตะกร้าผมนะคุณยายเห็ดระโงกนะ นี่นี่นี่โอ้ดอกนี้ปะโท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  ใหญ่ขนาดนะคุณยายเนาะ อืมใหญ่ขนาดเลย
มันใหญ่ ได้ที่ละสองสามดอก
เนาะ
นะ
โอ้ โอ้ยดอกโทษโทษใหญ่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  ล้นฝาล้นมือเลยเนาะ ไปไปครับไปครับไปไปดูของยายติ้มไปดูของยายติ้มมันนี่ นู่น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 ยายติ้มอยู่กับตะกร้าผมนู่นคุณยาย อยู่กับตะกร้าผมเห็นยัง นั่นนั่นอยู่กับตะกร้าผมอะนะ อ่า เอาลุยเลยอยู่กับตะกร้าผมนี่แหละ แหมมาเจออยู่ใกล้กันเลยเนาะ โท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 ฮึบฮึบ โอ้ยเอา
ไม่ว่านี่ไม่ออกเนาะ
สวยเลยเนาะสวยทั้งคน
สงสัยจะออกตอนสายเลยแหละนี่
สวยทั้งคนสวยทั้งเห็ด
เนี่ย
<laughs> หาต่อหาต่อ เราเรียกว้าวว้าวว้าวเอายายเอาเลยเอาเลยเอาเลยครับ ยายเรียกว้าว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  ว้าวว้าวว้าวก่อนหมู เออดอกใหญ่มาก ว้าวว้าวว้าว นี่อ่ะ อ๋อเบิกเห็ดไส้เดือนพี่น้องดอกนี้ คุณยายขึ้นมาเทียบหน่อยเด้อเด้ออู้ดอกใหญ่โคตรเห็ดไส้เดือนดอกนี้นี่ ว้าดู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 ใหญ่เลยเด้อพี่น้อง อ๋อ ปานเห็ดระโงกทีแรกตกใจนึกว่าเป็นเห็ดระโงกแล้วนี่เนาะคุณยายเนาะ
นี่
ใหญ่เลยไปไป ครับเก็บอีกดอกนึงดอกหน่อยนั่น อ๋อตกจนตกใจนะผมนะเห็นที่แรกนะ ปานเห็ดระโงกก็ทุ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 
เวียงมาดูตัวเห็ดระโงกเห็ดระโงกเองเด้นี่
โอ้
เออ
ใหญ่โคตร
โคตรใหญ่เลย
โอ้ยอ่อนพี่น้องเลยเห็ดอันนี้ โทษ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 เห็ดไส้เดือน ดอกใหญ่มากไปดูดอกนู้นอีกดอกหนึ่งพี่น้อง มีแต่ดอกใหญ่ๆปานเห็ดระโงกพี่น้องเอ้ย มันคือเห็ดระโงกขนาด เบิ่งสองดอกนี้เด้อพี่น้องโอ้ยโพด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 แล้วโพดแล้วโพดแล้ว นะพุนะเปิดให้ดูนี่พุนะพุนะ โอ้ย โพดแล้วโพดแล้วสองดอกนี้นะปานเห็ดระโงก โอ้ยอ่านี่อีกดอกนึง แล้วก็เนี่ยอีกดอกนึง ในสองดอกพี่น้องโอ้ สวยเลยดูเทียบกับมีดผมนี่ ใหญ่ไหมล่ะ ดูนะโอ้ไปไปไปหาต่อ เอออีกสามดอกพี่น้องโอ้ว้าว ดูนะโอ้เป็นตะฟอนใส่ขนาดเลย ดูนะ โอ้ งอด ปอด จีพรใส่ซะดิเนี่ยว้าว ว้าว ว้าว ไม่ได้พรใส่ซะดิโอ้บานเห็ดละโงกสามดอกไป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 หาต่อไป
อีกดอกหนึ่ง
เก็บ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 คุณยายเก็บเก็บเก็บโอ้นู่นนู่นอีกดอกนึงไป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 
อันเอ็กซ์มันก่อน
อืมดอกมีช็อตยาวๆโอ้โอ้บางกล้องบางกล้อง
มองมาเลยขาล่า
อืมไปเก็บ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 ยายเก็บหมดเลยยายเก็บหมดเลยคนเดียวแหละ เก็บไปหมดเลยนี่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 
ขอบคุณค่ะ
เก็บไปหมดเลยคนเดียวเลยนี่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 
เลยค่ะ
เก็บไปหมดเลย
นี่นะครับนู่นอีกหนึ่งดอกหนึ่ง
ครับครับครับโอ้เยอะเยอะเยอะมากมากมากของคุณยายคนเจอเดี๋ยวเอาเดี๋ยวผมเก็บดอกนี้ให้เดี๋ยวคุณยาย
ครับ
เอาเอาไปนี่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 ดอกนี้ดอกใหญ่ๆ เอาไปไปไป
นู่นไปยึดดอกนั่นได้
ได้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 เอาตัดช็อตแค่นี้ก่อนเด้อพี่น้องเอ้ยโอ้นี่นี่มาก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  อืมสองดอกครับ เก็บเอาเลย จะอาจจะไม่เห็นผมลืมดูกล้อง โอ้คุณยายดูดอกนี้ดอกนี้ดอกนี้โอ้ย
โอ้ยดูรอยมันบานจนจะเลย
โอ้ดูนี่ดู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 พี่น้องดูช็อตยาวๆแล้วโอ้
ไม่ว่านี่ไม่ได้มาดูดูมันื
อ ม ปะโทปะโทสามดอกนี่ มีดอกง่ายๆ โอ้ในสางสองดอกดอกน้อยๆหนึ่งยาย
เออ
เอาหยิบสองดอกนี้คุณยายก่อนเด้อพี่น้องเอ้ย เอาคุณยายคุณยายคุณยาย ได้ได้รับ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 อืมเดี๋ยวเก็บอันนี้ให้อีก สองดอกนี่ พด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  อืม งัดงัดงัดเอาเอาเอาคุณยายเอา ไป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 หาต่อไปหาต่อไป
โอ้มันจะหอกขึ้นไปตรงบนเนี่ย
เหลืองเต็มลานเลยนะคุณยายเนาะคัดเอาแต่ดอกนี่ตัวดอกที่มัน นี่ได้ดอกที่มัน บานแล้วก็ไม่ต้องเอามันนี่เอาดอกเป็นจะโบจะโบ อืมนี่จะโบจะโบนี่สองดอกสามดอก เป็นเต็มลานเลยนี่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  เต็มลานเลย เก็บเพลินเลยวันเนี้ยออกนี่ได้นี่เนาะ นี่พอดอกใช้ได้ละยายผมมาเก็บหมดได้ไปให้นัตตี้มัน <laughs> ผมเก็บหมดได้ผมอ่ะ แม่ไส้เดือนอีกดอกหนึ่ง กำลังงามเลย มีเต็มตะกร้าเราไม่กลับบ้านวันเนี้ย เอาแต่คัดดอกแข็งๆ ครับดอกอันไหนไม่แข็งไม่นี่ไม่เอาก็ได้ ผมเก็บหมดได้วันนี้เอาไปนัตตี้อันเนี่ย ครับมาเถอะทำเชื้อเนาะ ครับ
ให้ให้พ่อ
ถึงเวลาครับพี่น้องเติมกำลังมาสั่น อืมแบ่งขนมมันกินแล้วครับพี่น้องวันนี้ ครึ่งเวลาก่อน ครับครับอืม มีแต่พูมันหมานนะคุณยายเนาะวันนี้เนาะ อืมวันที่เท่าไหร่เนาะลืมแล้ววันที่สิบเดือนสิบเอ็ดปีสองห้าหกเนาะ ดูคุณยายวันนี้หิวว่ะยาย ฮะ
กำลังซื้อ
ไปหาต่อ สามดอกพี่น้อง พาไปเอาให้ทีละดอก นี่ นี่ตะกร้าผม เก็บแล้ว นี่ดอกหนึ่งสองดอก ดอกหนึ่ง ดอกหนึ่ง สามดอกครับไปสวยๆเลย หาเห็ดวันนี้นะครับวันที่สิบเดือนสิบเอ็ดปีสองห้าหกครับพี่น้อง นี่ครับ ให้คุณยายผมวันนี้จะเอาคุณยายผมขึ้นหน้าปกเลยนี่นี่คุณยายโรเวงนี่นะสวยเลยวันนี้ครับ สามคนครับวันนี้สามตะกร้าครับพี่น้อง ชอบกดไลค์ใช่กดแชร์และกดติดตามเด้อพี่น้องเลยไม่ ไปครับกลับบ้านเราได้